ต่อไปนะครับจะเป็นการสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ดวงตา ซึ่งในการทำกิจกรรมของเรานั้นเราอาจจะมีการ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ มีอะไรเข้าตานักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างนะครับ ซึ่งการปฐมพยาบาลของสิ่งแปลกปลอม อาจจะเป็นฝุ่นผงเข้ามาที่ดวงตาของนักท่องเที่ยวนะครับ การปฐมพยาบาลเราก็ต้องเปิดตาดูนะครับว่า สิ่งแปลกปลอมนั้นอยู่ณจุดใดนะครับ หรือ 2 ก็คือให้เราล้างตาด้วยน้ำสะอาดเพื่อให้สิ่งแปลกปลอมนั้นหลุดออกมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของฝุ่นผงนะครับเราลืมตาในน้ำสะอาดแล้วไม่หลุดนะครับ อยู่ในฝุ่นผงอยู่ที่ตาขาวเรา เราอาจจะสามารถที่จะใช้ปลายผ้าที่สะอาด หรือว่าผ้าพันสำลีนะครับเขี่ยนะครับเศษผงนั้นออกมา แต่ถ้าเกิดผงมันติดแน่นหรือว่าติดอยู่ที่ตาดำนะครับ ก็ให้เราปิดตาด้วยผ้าสะอาด แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ แต่ถ้าเกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้าหู อาจจะเป็นแมลงเข้าหูอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้เราใช้น้ำมันมะกอกหยอดหูนะครับ เพื่อให้แมลงนั้นตายหรือว่าแมลงนั้นออกมานะครับ ถ้าเป็นวัตถุอื่นๆ ก็ให้เราตะแคงข้างในหูที่สิ่งแปลกปลอมนั้นเข้าไปในหูนะครับ ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นหลุดออกมา แต่ถ้าไม่สามารถเอาออกได้ ก็ต้องพาไปพบแพทย์นะครับ เพื่อช่วยเหลือในขั้นต่อไป